ครับ สวัสดีครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้วิ่งนะครับ ก็พักฟื้นอยู่ ก็เจ็บหน้าแข้งนะครับ หน้าแข้งด้านในกับหน้าแข้งด้านนอกนะครับ อาการตรงนี้เรา ก็ปรึกษาคุณหมอแล้ว คุณหมอเรียกว่า shin splint นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มอาการที่ปวดหน้าแข้ง ด้านนอกกับด้านในนะครับ วันนี้จะมา เอ็กซ์ไซส์นะครับ ด้านในเนี่ยเขาเรียกว่า tibialis posterior นะครับ tibialis ก็คือไอ้ตรงหน้าแข้งนะครับแล้วก็ข้างนอกก็เป็น tibialis anterior นะครับ ก็จะมีกล้ามเนื้อสองส่วนนะครับ ตรงข้างนอก เอ้ย ตรงข้างใน เอ้ย ตรงข้างนอก แล้วก็ตรงข้างในนะครับ แต่ผมที่มีปัญหาก็คือตัวที่เป็นตัวข้างในนะครับ ก็เป็นกลุ่ม ของ tibialis posterior นะครับ หรือจริงๆแล้วที่น่องเนี่ยก็จะมี2ส่วนนะครับ กล้ามเนื้อมัดใหญ่เราเรียกว่า gastroc อันนี้ชื่อเล่นเนาะ แต่ว่าจำ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อจริงให้นะครับ gastroc อีกอันนึงจะเป็น soleus นะครับ ก็จะเป็นอีกกล้ามเนื้ออีกอันนึง นะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะลองมายืดทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอก สมมติด้านในเนี่ยก็จะคือเอานิ้วโป้งของนิ้วเท้าเราเป็นหลักนะครับ ก็จิกลงไปอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะ ตึงทางด้านนั้นด้านในนะครับ posterior นะครับ ตัวนี้ tibialis posterior นะครับ แต่ถ้าเราเอียงอย่างนี้นะครับ เอียงแบบนี้นะครับ เอียงนับ1 ถึง 20อย่างเงี้ย ก็จะยืดของ anterior นะครับ anterior tibialis anterior นะครับ ก็นับ1 ถึง 20 ลองดูนะครับ พอดีมีปัญหาทางด้านซ้ายนะครับ ก็หยุดวิ่งนะครับ ก็2เดือนแล้วนะครับ ก็ ที่ผ่านมาก็อาจจะหักโหมวิ่งเกือบทุกวันนะครับ mileage ค่อนข้างสูงในปีนี้นะครับ 2,500 กิโลเมตรนะครับ ปีที่แล้ว 3,000 กว่านะครับ ก็ค่อนข้างหักโหมก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ได้พักนะครับ ตอนนี้ครับ สมมติเราเอียงอย่างเงี้ย นิ้วก้อยลงไปก็จะ เป็นหน้าแข้งด้านนอกนะครับ tibialis anterior ครับ แต่ถ้าเราเอียงอย่างนี้นะครับ เข้ามาด้านใน ข้างขวาเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ดีดีที่มันเป็นข้างหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยก็คือเราก็ ตึงทางด้านใน จะนั่งหรือยืนก็ได้นะครับ แต่บังเอิญว่าถนัดนั่งมากกว่านะครับ ก็ ขอให้นักวิ่งทุกคนนะครับ ไม่เจ็บนะครับ วิ่งด้วยความสนุก ก็ถ้าเจ็บ คล้ายๆผมก็หยุดวิ่งไปก่อนนะครับ ก็ต้องหยุดนะครับ คุณหมอให้หยุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกเหมือนเดิมนะครับ ก็ด้านใน ช่วงนี้เริ่มทำได้แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ